โอ้โหเพื่อนๆ ล่าสุดสไลด์ TikTok ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเจอความงามของน้องคนนี้มาฮะโอ้โหเป็นไงสวยไหมจมูกดูสิโอ้โห น้องคนนี้ก็ชื่อว่าตีลี่เลอปานี่เองนะครับ ผมสไลด์ไปเจอแบบไม่มีความรู้อะไรเลยนะฮะ สไลด์ไปสไลด์มา เฮ้ย นี่คือดาราแบบซูเปอร์สตาร์ของจีนเลยทีเดียวนะฮะ ดูสิ กินก็ยังน่ารัก <laughs> คนนี้เขาเกิดมาเพื่อเป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆครับ จะมุมไหนใส่เสื้อธรรมดา หรือแต่งเป็นเจ้าหญิงเขาก็ดูดีดูดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยขอสมัครเป็นติ่งหน่อยก็แล้วกันนะฮะ เพื่อนๆครับ ใครที่เห็นแล้วก็หลงเหมือนกับผมเนี่ยนะฮะ ช่วยแชร์เยอะหน่อย ช่วยแชร์ ช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อย เรามาเป็นติ่งเลอปากันดีกว่านะครับอ้อลืมบอกไปใครที่เป็นรุ่นพี่ติ่งอยู่แล้วนะฮะ ช่วยเม้นบอกหน่อยดิควรไปตามดูเรื่องอะไรบ้าง นี่ หรือมีช็อตเด็ดมีมุมไหนโดนๆเนี่ยนะฮะ เอามาบอกเราบ้างนะ ผมจะไปตามกดไลค์ทุกคนเลย